นี่คือข้อเสียของเราคือ ไอ้พวกเนี้ยเราก็ไม่รู้หน้าไม่รู้ใจนะคะว่าเคอรี่เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่ได้สั่งทีมันแบบโทรมาอย่างเงี้ยอย่างกับมิจฉาชีพอะทุกคนต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าการสั่งของหรือ โดนแบบสุ่มมาเนี่ย อันนี้ ไม่รับประกันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราจะไม่ได้ว่า ใครสั่ง เราไม่ได้สั่งนะ น่าจะเป็นพี่สาวสั่งนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ของมันจะตรงปกไหม นะคะ แกะกล่องเลย มาเป็นแชมพูผลิตภัณฑ์อาบน้ำหมานะ เดี๋ยวแกะก่อนนะ มันใช่ตรงปกไหม นี่ห่อกระดาษเลยห่อมาให้อย่างดีเลย อ๋อเป็นแชมพูกำจัด อ๋อนี่แบบนี้ มันเป็นแชมพู Chain Guard Complete Long Hair แชมพูสำหรับสุนัขขนยาว สูตรกำจัดเห็บหมัดอย่างได้ผลนะคะ ไอเราก็นึกว่า ระเบิดหรือเปล่า อันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือก็ตัวเดียวกันนั่นแหละว่า2 ขวด อาจจะซื้อ1แถม2เลยก็ได้นะ ซื้อ1แถม2เหรอคะ โอ้ยเหงือก